สวัสดีชาว xshot ทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับ เปลี่ยนจากเซิร์ฟไทยมาอินโดบ้างนะครับ ซึ่งในช่องผมก็จะลงพวก ไทยจีนนะครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่มเติมคืออินโดครับผม เนื่องในโอกาสที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็มีทั้งมีดนะครับ Sun Rainbow มีปืนอะไรก็ไม่รู้เป็นปืน submachine gun นะครับ ก็ มีปืนเล่นแล้วนะครับ หลังจากที่ตัวแม่งโง่มาตั้งนานนะครับเซิร์ฟอินโดผมปั๊มผมปั๊มเวลไว้นะครับ แต่ว่าปืนไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ไปเอาของมานะครับ แล้วก็ กดรับหน้าเว็บอีกนะครับ น่าจะเป็นกิจกรรม ผู้เล่นเก่ากลับมาเก่านะครับ เนี่ย มันได้การูด้ามานะครับ ส่วนที่เหลือก็ไปขอเขามาเนาะ support นั่นแหละ ปะ ไม่รู้ว่าพวกนี้มันเล่นกันเป็นหรือเปล่านะครับ เออ แล้วผมลืมขอชุบชุบเกิดด่านนี้มาด้วย ชิบหาย โอเคไม่เป็นไร มีมีเลือดไว้ก่อนก็ก็ยังดีครับ เดี๋ยวเราค่อยกดปั๊มเลือดเอา กดปั๊มแบบรัวๆเลยนะ มา อันนี้เป็น cutscene ครับ ปืนนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันแรงหรือเปล่า ผมไม่เล่นมัมมี่มาตอนแรกจะทำคลิปมัมมี่ฮีโร่ไว้แต่ว่าไปเจอปืน bomb ยิงนัดเดียวจอดนี่ผมเลิกเล่นเลย ผมเลิกคุยเลยแบบแม่งไม่ไหวว่ะ แม่งเดี๋ยวขันเดี๋ยวมีดหมูอะไร ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเต็มเต็มเลยอ่ะนะครับ เอาเอาทำไมตกกันวะ นี่เดี๋ยวผมโชว์แบบตายศูนย์ให้ดู <laughs> ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ ปืนนี้ไม่รู้แรงหรือเปล่าแต่ว่า พวกปืน แปดจุดห้า ปืน แปด ดาวอะไรเงี้ย คือยิงมีแรงดีดทุกอันเลยในโหมด พี วี อี อ่ะไอ้เหี้ยงงเหมือนกัน โอเคมา ชุบเลือดผมมีครับ แล้วก็มีดอะไรก็ไม่รู้ ขอลองหน่อยละกัน โอ้โห ไม่ได้มีความแรงอะไรเลย ผมนึกว่ามันเป็นมีดแรงซะอีกอะเนี่ย แม่งมีดตัวนี้โคตรกาก กากจริง ไหนมีเกิดมาอีกปะ อันนี้ลงระดับไหนกันวะเนี่ย ง่ายหรือยากวะ โอ้โห นี่เน้นๆนะ เน้นๆยังไม่ตายเลย อะไรวะน่า หรือว่านี่อาจจะเป็นมีดที่กากที่สุดก็ได้นะครับ โอ้โห มีดอะไรวะ มีดไม่มีดาวด้วย เอามาจากไหน คือมีดอะไร ใครรู้ช่วยบอกผมทีแล้วกัน ผมดูคุณสมบัติมันเขียนไว้ซะยาวเยอะแยะเลย ไม่คิดว่าขอมาแล้วมันจะ เหี้ยขนาดนี้ เอามาเล่นจริงๆเนี่ย กากชิบหาย โอ้โห มา แล้วดูปืนผมปืนอะไรก็ไม่รู้ ปืนก๊อตหรือเปล่า เอาเหลืออีกตัวหนึ่ง ชาร์จอย่างช้า เรียบร้อยครับ แตกครับ ถ้าปืนนี้เล่นไม่ไหวนะ ผมเล่นการูด้าแล้วกัน เอ้ย มีปืนพกฮิวเลือดอยู่ เป็นแบบ skin ด้วยนะครับ ไม่รู้แม่งดีหรือเปล่า <laughs> แต่ผมลองเล่นๆแล้วแหละ มันก็ไม่ดีอะไรหรอกนะครับ แต่หนักที่สุดเลยก็คือยิงเข้าบอส damage ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไอ้ปืนแปดดาวตัวเนี้ย แม่งอย่างกาก แล้วผมจะเปลี่ยนปืนยังไง เอาตายหาพอดี เป็นแปดดาวตัวนี้แล้วกัน Red Twilight อ่ะ เอ้ย Red Twilight มัน แปดจุดห้า ดาวไม่ใช่เหรอวะ ลองยิงอยู่ดิ โอ้ยิงเข้ายี่สิบเก้า ถามจริงน้อง เอ้า ชิบหาย งั้นเอาปืน Violet Emperor Dragon ก็ได้ ลองยิงดูว่ามันจะขนาดไหน เข้าเจ็ดสิบ แล้วคือปิงผมอย่างเยอะอะเกือบสองร้อยเลยอะ เฮ้ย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  อะไรวะยิงเข้าแค่นี้เอง แม่งงงกันหมดไอ้เหี้ยตัวไก่ทำไมมันมีปืนอย่างนี้วะ ฮึบกระโดด ฮึบ ฮึบ เออ แล้วตายยากตายเย็นด้วยนะ คิดไงมันเล่นอินโดวะ เฮ้ยมันหมุนมาทางผม โอ้โหแม่งโดนทีเดียวตายเลยเหรอตัวแม่งบางเกิน ไอ้ลูกซองนี้เอามาทำไมก็ไม่รู้ ลืมคิดเหมือนกัน เล่นการูด้าดีกว่าน่าจะ work กว่าเยอะเลยผมว่า อืมการูด้าแรงขึ้นกว่านิดนึงไอ้เหี้ยจากเจ็ดสิบเป็นแปดสิบ ยิงยิงไปเรื่อยครับ ดีนะที่มันไม่มีแรงดีดไอ้การูด้าเนี่ย ปั๊มเลือดก่อนจะตายแม่ง ยิงไปเลย ถุงมือก็ไม่มีเปลี่ยนกระสุนไวก็ไม่มี แล้วยิงไม่เข้าวะ มันปาหินแล้วเรายิงไม่เข้าเหรอ แตกไปโอ้โหโดนแย่งอีกไอชิบหาย เฮ้ยมันเล่นปืนอะไรวะ ไม่รู้อะ ไอ้นี้ระดับยากระดับง่ายวะแม่งดูไม่ได้อีกไอชิบหาย มา มันแจกอะไรวะแจกของเหรอ โอ้ปืนกากไม่เอา ยิงอย่างนี้ไปแล้วกัน ตายแล้วปืนตกหรือเปล่าวะไปโดนล็อก ยิงยิงยิง ช่วยกันยิงครับ เออเลือดก็ไหลเป็นน้ำ ผมว่าน่าจะระดับง่ายละมั้งอันเนี้ย เออพอสู้ได้อยู่ ยิงไปเลย ยิงจนกว่าแม่งจะเปลี่ยนร่างอ่ะ ยิงไปเลยครับยิงไปเลยครับ ใครแม่งตายไม่เกิดวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เอาร่างก๊อปปี้มาใช่ไหม เดี๋ยวต้องรอแสงขึ้นข้างบนก่อนใช่ไหมมันถึงจะมีร่างก๊อปปี้ตอนนี้คือยังไม่มี เฮ้ยทันปะวะ ทันวะเอ้ยทันอยู่ ต้องให้มันมีแสงขึ้นด้านบนก่อน มันถึงจะเรียกร่างก๊อปปี้เดี๋ยวถึงคราวนั้นผมจะทิ้งปืนลงพื้นนะครับ อย่าโดนแสงแม่งเด็ดขาด ถ้าโดนแล้วตาย มา อุ้ยไอ้เฮ้ย โดนจนได้ลืมดูเลย ช่วยกันยิงดิช่วยกันยิงช่วยกันยิง เดี๋ยวผมต้องปั๊มเลือดแล้วว่ะ เฮ้ยปั๊มเลือดก่อนอือหือยิงยิงยิงหมดยัง โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ ยิงก่อนยิงก่อน แม่งปล่อย skill มาเยอะจัดแม่ง แล้วกว่าจะจบนี้ใช้เวลากี่นาทีวะเนี่ยยี่สิบนาทีได้มั้งหรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมง <laughs> พูดไปงั้นแหละเวอร์ไปงั้น แต่ว่ามันไม่มีบอกเลยตัวเลขอะว่าไอตัวหาพวกนี้มันจะมา มายิงครับยิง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 เฮ้ยไม่แตกสักที ไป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 โอเคออกประตูมาได้แล้ว มาช่วยกันยิงครับ โอ้โหมีลูกซอง แปดจุดห้า กันด้วย มีลูกซอง แปดจุดห้า กันด้วย โอ้ช่วยช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน ทำไมตอนแรกมันดูตายง่ายจังวะหลังๆแม่งตายตายยากชิบหายเลย ตายแล้วปืนตกนี่หว่า แต่ผมกด H เกิดไม่ได้ว่ะ กดเกิดไม่ได้ไม่มีชุบ มาอย่างนี้ไปก่อนละกัน ทำไมเพื่อนไม่เก็บปืนผมวะ ช่วยกันดีช่วยกันทำมาหากินหน่อยเฮ้ย กูจะตายแล้วเฮ้ย เฮ้ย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 เข้าวงเข้าวงเข้าวง ยิงเลยครับไปยิงหัวแรงเนี่ยเมื่อกี้ เหมือนยิงที่หัวแล้วมันแรง เฮ้ยตัวพวกนี้มาไอชิบหาย เฮ้ยเราไม่มีชุบเกิดกัน เฮ้ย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 ใครก็ได้สักคนกูว่าไม่ทันแพ้แพ้ทั้งห้อง นั่นไงเอ้าอย่างนี้ว่า มามามาผมกอบกู้เอง เคลียร์บอสทีเคลียร์บอสที ชิบหายแล้ว เหมือนแม่งสลับกันอะสลับกันกดชุบอะประมาณนั้น เฮ้ยยิงไอ้พวกนี้ก่อนดิโอ้โหแม่งไอ้เหี้ย จะทันไหมเนี่ยถามจริงน้อง ไอ้ตัวพวกนี้แม่งก็ตายยากกันเหลือเกิน ผมไม่มีชุบอันนี้อีกแม่งไง โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยกูตายอะไร นั่นไงหวย ระเบิดมันนี่เอาอยู่วะน่าจะเอาไม่อยู่เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเออตายทีแม่เย็ด หวยกว่าจะตาย หัวร้อนไปดีกว่าเว้ย ไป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  เป็นการเล่นที่แบบว่า สู้ชีวิตจัดเลย โอ้โหแล้วมีดผมไม่โดนด้วยนะไอชิบหาย <laughs> มันทะลุไปไหนวะไม่รู้เลย ไป เข้าใจแหละว่าปิงมันเยอะมันดีเลยดูดิปิงแม่งตั้งสองร้อย ไปครับข้างหน้าลุยเลย ขอแล้วกัน ปึ๊บ ข้ามไป ขอแล้วกันนะเนี่ย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้แม่งมีกล้ามปูด้วย ไอ้นี่ไปไหน นึกว่าจะไปเอามีด มาเข้าเลยครับเข้าวงเข้าวงเข้าวง มา เข้ามาดิวะชาร์จก่อนเลย ขอชาร์จแป๊บ มาครับอาจจะชาร์จช้านิดนึงนะครับพอดีว่ามีดมัน ไม่ได้เฟี้ยวเหมือนคนอื่นนะโทษที มาฟึบ โอ้โหไม่ทันไอชิบหาย ขอละกันโอ้โหไม่ทันอีกแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฟึบขอละกันครับ เพื่อนจัดการเลยเพื่อนโอเคเจอกับบอสลีโอแล้วครับ จัดไปวัยรุ่น อย่างน้อยก็ไม่มีไอตัวล่างก๊อปปี้หรอวะ มา พร้อมลุยครับยิงเลย เลือดไหลเป็นน้ำโอ้โหเฉพาะหลอดนี้นะแม่งไหลเป็นน้ำจริง ยิงเลยยิงเลยยิงเลย มามึง ปั๊มปั๊มเลือดอย่างเดียวอ่ะผมอะ พอมาหลอดนี้ก็เริ่มรู้สึกว่ายิงไม่เข้าแล้ว ยิงไปยิงไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องกลัวตายครับเอ้ยแต่ว่าเสี่ยวไอ้รูปปั้นมังกรว่ะ ไม่ใช่มังกรดิมันเป็นสิงโต มีปะหรือว่าไม่มี ไม่น่ามีมั้ง เพราะว่าไม่เห็น อ้าวไอ้เหี้ย มีนี่หว่า นึกว่าไม่มี ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าจะไหวนะครับ ลงกันสองคนนะครับ แล้วคนก็แบบว่าทยอยออกจากห้องกันหมดแล้วนะครับ มาดูกันซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ โอ้ผมจะตายครับ ปั๊มเลือดดิครับ รออะไรอ่ะ เฮ้ย โดนกรงเล็บไม่ได้ครับ เพราะว่าโดนครั้งเดียวนี่ถึงตายเลยนะ ถอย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 ฮึบ อืม โอ้โห ไอ้เหี้ย รัศมีมึงก็กว้างเกินนะครับ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยจบแม่งเลยแล้วกันนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่ต้องเกิดครับ ปล่อยแพ้ไปครับ ไอ้หาแม่ง โอ้โห มึงยังจะสู้อีก กูไม่สู้แล้วนะ โอเคครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดตัว F เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แม่ง